และถ้าคุณกำลังหา Eco Car ในงวดละ 3,000 แต่ว่าได้รถประหยัดน้ำมันแบบนี้ก็ต้อง Mazda 2 เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนคะแล้วเราอยู่กับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็จีน่าพามาดู Mazda 2 กันค่ะ ซึ่ง Mazda 2 คันนี้จะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันสุดๆ ในงบมาแค่หลักแสนต้นๆ เท่านั้นเอง งวด 3,000 กว่าๆ แล้วผ่อนน้อยปีด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสำหรับคันนี้งวด 3,000 ไม่ได้มีแค่ตัวรถที่สวยงามอย่างเดียว แต่รถยนต์คันนี้มาในเรื่องของล้อแม็กแต่งแบบนี้ให้ด้วย สีเขียวบางเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆ แบบนี้นะคะ ก็พร้อมใช้งานกันไปเลยสำหรับ Mazda 2ใครที่กำลังสนใจอยู่นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะ เงินเดือน11,000 11,000ก็ออกคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยค่ะ และในส่วนของภายในห้องโดยสารก็ให้ feel ความสนุกแบบนี้เลยนะคะ เอาละค่ะคันนี้นะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานเช่นเดิมนะคะ เบาะผ้าแบบนี้และที่สำคัญเลยนะคะพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็ในส่วนของวิทยุเทป เกียร์ออโต้อื่นๆอีกมากมายนะคะ น่าเล่นไหมแต่ที่สำคัญเลยคือ Mazda 2 เนี่ยเขาให้ความสปอร์ตที่ลงตัวด้วย แล้วก็พละกำลังเอ่ยก็ไม่ได้ด้อยนะคะ แล้วข้างในห้องโดยสารก็เป็นอย่างนี้เลยจีน่านั่งให้ดูแบบนี้ ค่อนข้างดีเลย ดีไซน์สรีระทุกอย่างเต็มที่มากๆค่ะ ใครกำลังถูกใจนะคะจีน่าว่าเป็นรถยนต์ลำหนึ่งที่เหมาะกับสาวๆหนุ่มๆออฟฟิศนะคะ หรือว่าใครที่ กำลังจะเริ่มทำงานใหม่ๆนะคะคันนี้เหมาะจะเป็นลำแรกด้วยนะ โอเคเลยเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันต่อค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ เน้นนะคะว่าเดิมๆจากโรงงานเครื่อง 1,500 ซีซีได้รถเดิมๆไปแบบนี้เลยนะคะ ในเรื่องของเครื่องยนต์เองก็เดิมๆทั้งลำเช่นเดียวกันค่ะ คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมีตรวจเช็คให้อีก 220 จุดก่อนปล่อย แล้วก็รับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ ส่งฟรีกันทั่วไทย ในงบแค่ 149,000 แบบนี้พี่จะได้รถที่โคตรประหยัดแบบนี้ไปใช้งานเลยค่ะ สีก็สวยดีไซน์ก็โดน พร้อมเป็นของพี่แล้วค่ะที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จัดเลยค่ะงวดละ 3,000 เท่านั้นเองเครดิตดีออกรถเริ่มต้นแบงค์แดงใบเดียวนะคะ